สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอเมเจอร์ชาแนล มื้อนี้เฮามารีวิวตู้ลำโพงเสียงกลางครับ หลังจากที่เฮาพ่นสีเสร็จแล้วสี่ใบในรอบเช้านะครับ วันนี้เฮาก็เฮ็ดหลายๆ ขั้นตอนไปแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้คือขั้นตอนที่เฮาใส่ดอกใส่เน็ตเวิร์กนะครับ เดี๋ยวเฮาให้ชมเน็ตเวิร์กกับดอกนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าบ่เห็นดอกนะครับ ครับ เฮาเบิ่งขั้นแรกเฮาเบิ่งเน็ตเวิร์กก่อนครับ นี่คือหัวใจสำคัญของตู้เสียงกลางแหลมอเมเจอร์นะครับ เป็นตู้เสียงกลางแหลมที่สุดยอดนะครับ ในขณะนี้นะครับ แต่มือสองก็หายากครับ ตอนนี้ถามกันแซวนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญนะครับ เน็ตเวิร์กรุ่นเสียงกลางสามดอก เสียงแหลมสองดอกนะครับ ต่อซีรีส์ต่ออนุกรมนะครับ แล้วก็นี่เป็นดอกลำโพงครับ ตอนนี้เฮาเตรียมพร้อมสิปิดฝาหลัง แต่ว่าเฮาเอามาถ่ายให้แฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับ เพิ่นว่าบ่เห็นดอกคลิปก่อนนะครับ นี่คือดอก 450 V2 นะครับ เป็นนีโอ รุ่นที่อเมเจอร์ของเฮาได้จัดลงไปใส่กันกับตู้เสียงกลางแหลมอเมเจอร์นะครับ แมทช์กันอย่างสุดยอดเลยนะครับ แฟนคลับหรือลูกค้าที่ต้องการอยากได้นะครับ ดอกเสียงกลางรุ่นนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ 0812654449 หรือสิเป็นเบอร์ของช่างนะครับ 0930918347 นะครับ นี่ครับคือดอกลำโพงนีโอของพีออดิโอนะครับ สั่งทำมาให้ มาผู้ใดทักมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะครับ นี่ครับคือหัวใจสำคัญแล้วก็ดอกลำโพงอยู่ในตู้นะครับ มื้อนี้เสร็จแน่นอนครับ ภาคเช้าเฮาพ่นสี ภาคบ่ายมาใส่เหล็ก ใส่อะแดปเตอร์ ใส่ดอก ใส่เน็ตเวิร์กยิ่งใหญ่เรียบร้อย พร้อมปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็สิเอาเสียงแหลมมาใส่ด้านหน้านะครับ คือจบใส่ตะแกรง เปลี่ยนว่าจัดส่งแน่นอนครับ พรุ่งนี้ วันที่ 7 เป็นคิวของวันที่ 7 นะครับ แล้วก็คิวต่อไปเป็นวันที่ 10 10 นี่ก็สิมีเบสสี่ใบ เสียงกลางแหลมสองใบ เจ้าหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นเพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาเป็นรุ่นตะแกรงดำนะครับ เฮ็ดตะแกรงดำให้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง รุ่นตะแกรงดำมันสิเป็นลักษณะออกมาจั่งใดนะครับ สิสวยงามบ่ ก็มันก็ตู้อันเก่าแล้ว แต่ว่าผิดแต่ว่าใส่ตะแกรงดำนะครับ มันสิสวยงามบ่ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วก็มีเบสอีกสองใบครับ ส่งพระอาจารย์เพชรบูรณ์นะครับ สองใบ ไปรษณีย์อีกแล้วครับท่านนะครับ นี่ครับใส่หัวใจสำคัญแล้วก็ ใส่ดอกเรียบร้อยทุกตู้นะครับ ก่อนจะปิดฝาหลังเขาก็กำชับลูกน้องให้เช็ค การต่อสายถูกบ่ ก่อนปิดฝาหลังทุกครั้งนะครับปิดต่อสาย network ต่อสายดอกถูกต้องบ่ ก่อนจะปิดนะครับเช็คความดอกไปเช็คความเรียบร้อยรายละเอียด ทุกขั้นตอนนะครับสำหรับอเมเจอร์ แดดเป็นไดเนาะอันนี้ท่านนั้นมันแดดซองครับท่านนี้อ่ะอันนี้ก็แดดบ่ซองก็สิโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ network 3+2นะครับ เช็ครายละเอียดก่อนปิดฝาหลัง มองกันใกล้ๆครับดอก 450 V2 นะครับดอกเสียงต่างเป็นนิโอนะครับ ครับใครสนใจก็สั่งจองเข้ามากันได้นะครับเด้อตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับ 0812654449 พร้อมเบอร์สั่งนะครับ 0930918347 สนใจ network สนใจ ดอกลำโพง สั่งจองเข้ามาได้นะครับ network มีรุ่น 3+2 1+1 2+1 นะครับมีหมดครับกับโฟไฮกับมีนะครับ มีให้ บริการ ทุกรุ่นนะครับ ตามท้องตลาด ครับขอบคุณหลายๆครับผู้เข้ามาชมเข้ามาติดตามสั่งทั้ง 18,000 ซับนะครับ ก็ขอก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ทุกๆคลิปขอชมนะครับคลิปที่สร้างเอาลงให้เบิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมสร้าง ทีมงานอเมเจอร์ นะครับ เพราะว่า ไทยก็เดี๋ยวสิไอ้สร้างไทยเน้นดอกให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นดอกนะครับนี่ครับ แล้วก็เหลือแต่เสียงแหลมนะครับเสียงแหลมก็สิอยู่ทางนี้นะครับเฮาประกอบ ใส่ปากเรียบร้อย อันนี้ครับ นี่คือใส่ปากพร้อมที่จะบรรจุใส่กับ ตู้ รุ่นยอดฮิตนะครับเสียงดีเสียงใสสุดยอดครับเสียงแหลม750 2016นะครับ เป็นไงครับ จุใจไหมครับ ดอกลำโพง ชมให้จุใจเลยครับ คลิปนี้ เอาให้เต็มที่เลย แล้วก็เน็ตเวิร์กนะครับ เน็ตเวิร์ก มีหลายๆ คนโทรมาถามช่างนะครับ เพราะเพิ่นถามว่าเน็ตเวิร์กมันมีรอยไหม้นะครับ ตัวเสียงแหลมคือขดลวดตัวนี้ ถ้ามันใช้งานหนักมันก็สิฮ้อน มันก็สิแตกร้าว ถ้าขดลวดเด้งออกมาเนี่ยคือช็อตรอบแล้วใช้บ่ได้นะครับ ถ้ามันมีอาการไหม้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ไหม้ ถ้าขดลวดบ่ทันได้เด้งออกนะครับ ก็ใช้งานได้ แต่ว่ามันก็เริ่มแล้วนะครับ เอาครับผม คลิปนี้พอแค่นี้กันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม เรียบร้อย พร้อมจัดส่งพี่น้องฝั่งลาว